สวัสดีครับ ตอนนี้อยู่กับผม ZCG Thailand นะฮะ โอเค ตอนนี้ก็อยู่กับเกม IRuNA นะฮะ ตอนนี้ก็ยัง ทำคลิปคนเดียวอยู่นะฮะ อาจเป็นไปได้นะที่ part หน้าผมอาจจะ ลงคลิปเล่นกับเพื่อนนะ ตอนนี้ก็เพิ่งเล่น 3 วันที่2วันที่แล้วรวมวันนี้3วัน โอเค ก็ ยังว่านะเพิ่งเล่นนะฮะ ก็จะกลับไปสักนิดนึง นะฮะ ก็ วันนี้ก็อยู่ เอ๊ะ ครับผม อันนี้คุณสบายใจนะครับ อาตอม อาตอม โอเค คุยภาษาเราว่า โคยโอ้ลิตเติ้ลโคลอนใจเย็น มันตีเราไม่เข้าเราก็ตีมันไม่เข้าแจมแจม อยากได้เคลเมอร์ฮะ เคลเมอร์จะได้หรือไม่ ว้าว double kick เอ้ยไม่ใช่ double attack ก็ยังไม่ได้เคลเมอร์ เฮ้ยตีโวไม่เป็นไร โอเค ตัวนี้ได้อะไรหรือเปล่าเนี่ย มันจะไม่ได้เลยเนาะ Item item item
อย่าฟุ้งซ่านตามพ่อฉันเลย หรือว่า เราจะกินซุปนกกันมากไป ผีนกไม่ตามมาหลอกนะ
มีวุฒิบุกเลยเนาะ โอเค ลุก ว่าไงเจ้าบามบามบามเอา ตีบามไม่โดน ตีที ว้าวตีทีโอเค เย่ level up แล้ว up status เป็นโจมตีฮะ โอเค ตี190เนาะ ลองหน่อยไหม20ก็เอา18ดีกว่า แล้วตัว20แก เฮ้ยตีว่าวหลายรอบ เอ้ยตายแล้วเว้ย เดี๋ยวตายเดี๋ยวตาย ใจเย็นๆ ต้องใจเย็นๆเดี๋ยวตาย โอ้โห โอ้โห คาถาม่วงไอ้ดาบเหรอวะ ดาบเนาะ มันเอามาอย่างไร อ๋อ ตีตี ตีตี โอ้กรงเล็บเท่มาก ฮาวฮาวฮาวเฮ้ยปีกปีก ปีกแม่งหัว เฮ้ย เจมหรือเปล่า เจม ว่า รอ
ฉันเชื่อว่าตำรวจต้องจับคนร้ายได้แน่ คนชั่ว มันน่าเป็นวัน
ขอถามก่อนอยู่รออะไร
คุณจะไปซื้อมาร้านไหน
เฮ้ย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 กูยังไม่ได้เตรียมตัวเลยไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยโอ้เกือบ
ร้านว่าง
มันเกือบแล้วมึง
ร้านเปิดใหม่เหรอคะ ร้านหนูไม่มีมาตั้งหลายปีฉันก็เห็น
โชคดีเนี่ยที่กูไม่ตาย ไม่งั้นกูไม่เกิดใหม่แน่ เฮ้ยเกราะหนัง ดิเกราะหนังธนูไม้อัดฮะ ธนูไม้อัดกูได้ธนูไม้อัดมา เราเพื่ออะไร เกราะหนัง ปีเปียนี่ครบ เฮ้ยกูยังไม่ทันตั้งตัวเลยเฮ้ยกูยังไม่ทันตั้งตัวเลย กูยังไม่ทันตั้งตัวเลยสัตว์ มาตีกูเฉยเลย ทำไม กู ฟู รู้จักเปล่า ไอ้นี่ก็มาอีกแล้วไอ้สัตว์ เฮ้ยน้ำมัน22ไม่เคยลองต้องลอง ไอ้เหี้ย อุ๊ย โรงเรียน จืดเรียบร้อย จืด
เราเชื่อว่าการซื้อขายของมือสอง
ฮัจจะ ไอ้เหี้ย ไอ้สัส ไอ้สัส เดี๋ยว เอ้ยลืมถ่ายอยู่ เงือบแป๊บ ขอโทษฮะไม่ได้ทักทาย ลืมไปว่าถ่ายเอาหายเลย วิตายหายเลย ลืมไปว่าถ่ายอยู่โอ้ย เอา ลืมไปว่าถ่ายอยู่โอ้ โยไปโอ๊ตอยู่เซิร์ฟนี้ปะเนี่ย นะฮะโอ้ลืมไปว่าถ่ายนะก็หลุดเลย เฮ้ย ลืมไปว่าถ่ายนะครับ อยู่นี่กันหรือเปล่านอ ก็ไม่อยู่กันอีก มันไม่อยู่ เซิร์ฟไหนวะ ไม่รู้เลยไอ้สัสไอ้ เครียดกูเครียดกูเครียด เฮ้ยมันว่าวอะไรรอบจังวะ แหมสตรีทีเดียวด้องเลย โอ้โทษนะ มีเนื้อหาที่หยาบคาย ตีกู อยู่ดีก็ตีกูไอ้เซ็ต แม่งหมาหมู ไอ้บ้า โอ้โห หมาหมูขนาดนี้กูละเกรย โอ้โห ไหนๆก็ไหนๆมาตีบวกอาวุธหน่อยดีกว่านี่แฮมาไทยแล้ว นี่แฮมาไทยแล้วเนาะ แฮมาไทย แฮมาไทยหนึ่งโอเค up and down โอเคไปเลย มากับพระ ชื่อจี้มาก ไหนเนาะ โอเคไปต่อเลย ทรัพยากร ไม่เคยเข้าอันนี้เนาะ นี่ช่างตีวุฒแมท ร้านตีเหล็กคิง คุณสวมใส่ใช่ปะ แฮมาไทย กรงเล็บหนึ่ง จบ ฮัจจะ เอ๊ะ แต่งไม่เพอ ตังมันดูตรงไหนวี ลืมแล้วตังดูตรงไหนวะ ลืมแล้วตังดูไหนวะ โอเค สงสัยต้องหยิบตังเพียงสัก 1M นะฮะ เกมนี้ก็ไปค้นหาดูได้อีลูน่าอี น่าลูเอ้ยไม่ใช่เฮ้ยปากกับปาก เฮ้ย ลูแหละโอ้ย ยังต่อ โอเค ก็ลืมไปเถอะนะฮะใครส่งลูกกุตีมาช่างมันนะ ที่ลาบโลโหโห จืด หน้าด้อง ตายแล้วไม่มีเพื่อนพาเวลเลย คือผมจะแตกต่างกับเพื่อนหน่อยนะฮะ ตรงที่ว่าผมเนี่ย บอกว่าอยากเป็น นักรบมากกว่านะแต่เพื่อนก็แนะนำให้เป็นพระนะฮะไม่รู้จะเสือกกับเฮียอะไรนะ โอเค ด่าเลย นะฮะ โอเค เฮ้ยไม่ตายปะ เอาไหม กูยังไม่ตาย เดี๋ยวก่อนเพื่อความปลอดภัยกูนั่งแป๊บ นะฮะ ก็ไม่มีเพื่อนเล่นเลยเหรอวะเจมเล่น ไอ้เจมไม่อยู่นะ ย้อยย้อยย้อย อยู่ เหมือนจะไม่อยู่เซิร์ฟนี้เนาะ เดี๋ยวก่อนเจมอยู่เซิร์ฟอะไรโอ้ สาม สามอยู่สี่อยู่เซิร์ฟอะไร นะฮะ แล้วมันไม่ใช่อยู่แถวนี้เริ่มไปถามเลย จีมาถ้าอย่างนั้น เฮ้ยขอเคียวเมอร์เหอะขอเคียวเมอร์หน่อยไอ้เหี้ยอย่ามาลุมอย่ามาลุมกูอย่ามาลุมเอ้ย ใครวะ ใครวะ ไอ้ห่านี่ก็ลุมกูจังเลยลุมกูจังเอ้ย ใครมันหิวเอาหิวเอาเฮ้ยนิวซ่า โอ้โห ไหนไหนนิว นิวไหนฮะไอ้นี่ก็ตีกูจัง เฮ้ยเลือดเหลือ9แล้วอี เก็บ เฮ้ยเก็บโอ้โหมาก็มาอีกแล้วไอ้สัตว์ กูนั่งรอเฮ้ย โอ้โหมันหิวกูรัวๆเลย คนไหนวะ คนไหนวะนิวซ่า อ๋อ นิวซ่าโน่นนี่ มึงก็ตีกูจ้าง กูขอเอาคืนมั่ง นี่อยู่นิ่งๆแล้วกูไปตีเอาคืนมั่งอุ้ย thank you rider มาเลย โอ้ย ไม่ได้ แชทธรรมดาสิวะ ดักแชทธรรมดา ไม่แชทเพื่อนแล้วอะไม่เอาอะไม่เอา ไม่เอาไม่เอาอะ โอ้ ไอ้เหี้ยกูบอกไม่เอาแล้ว อาจิ้มไส้ ไม่รู้ว่าอะไรแต่กูตีโอ้โหเวล21โหดมากโหดมากโหดมากและลิตเติ้ลโคโล โคลอนด้วย กูสู้ตายกูสู้ตายเฮ้ย เย้ชนะ ไม่มีใครเวลโอเวลเองคนเดียวนี่แหละ นี่ตี
ฉันก็พูดเกินไป ฉันจะเอามาฝากเพื่อนต่างหาก
พิชิงเย้เวลอัพแล้ว แล้วก็อัพ status แน่ โอเค ฮัลโหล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 ซับซิโลฮัลโหลฮัลโหลอย่างหยุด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  ไม่ปาก โอเคอุ้ยยังไม่ตายด้วย คิดว่าตายแล้วนั่ง ทำไมมันเจมหลายคนเจม300ฮัลโหลเจม มันใช่เจมที่เรารู้จักปะวะ
ทำตัวน่าเกลียด ฉันว่านะ สงสัยจะอ่อยเป็นผู้ชายมาของหลังแหละ
เออ ZGT กู ZCG ตามนี้ไปฮะอาจจะลุ่ง
ไม่นะ
โอ้พอ ไม่เอาแล้วกัน งอนโอ้โห พอกใจเย็นพ่อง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 กูเป็นชื่อให้แล้ว เป็นชื่อให้แล้วไอ้เหี้ยพ่อง อี ไอ้ใครแดนน้อยไม่เป็นไรกูช่วยทิ้งเฮือตาย กูไม่น่าเสือก เฮ้อ ไปแล้ววิ่ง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  กูไม่น่าเสือกเลย ให้ตายเถอะ โอเค นะฮะ คลิปนี้ก็มีคำหยาบเยอะนะครับก็ขอโทษด้วยนะ โอเค ว่าคลิปหน้าก็จะมาทำ คลิปโคออฟนะฮะคลิปนี้ก็จะทำคลิปเดียว นะ ประมาณแบบว่าไม่ได้นัดเพื่อนไว้ด้วยฮะเดี๋ยวพรุ่งนี้ไปนัดเลยโอเค ไปเลย let's go ไปแล้วเราจ้างซี่พาเวลอุ้ย มีคนพาเวล ใครมาพับ พับใครชื่อพับ พับพับพับ พับอาอาซี มาลัย มาลัยจุด
ผู้กองคะคนสวนนี้เขาดูแลแถวๆนี้แล้วอะแต่เขาจำไม่ได้ว่าเห็นขนนกแบบที่คุณพูดถึงหรือเปล่า
เอ๊ะ ฮัจเจ ผมกล้าครับ
แต่เห็นแต่ก็
อย่าให้ผมพา ผมยังต้องการคนพาเวลเลยฮะ โอ้ย ขายกะปิเนะ หนังสือ โร 250K ขายหนังสือน้ำ หนังสือน้ำ what the ไม่รู้จักฮะ ก็เพิ่งเล่นต้องไปถามเพื่อนหนังสือน้ำคืออะไรกากหรือไม่เก่งแค่ไหนบอกกูมาตรงๆ โอเค โอ้ยหายใจไม่ทัน เฮ้ยปีกเทจุ โอ้โหใครมาตี ตีพรุนมากมันโปรหรือเปล่าวะ โอ้โหตีแบบมันพุนจริงๆอ่ะ ห้องตาย นะฮะ ก็ ยังไม่ได้กินข้าว นะฮะ ก็รีบทำคลิปหน่อย เพื่อจะได้ให้น้องๆดูกันโอเค love you ไอ้อานี่ก็ตีกูจัง มันคลิปนี้จะเป็นคลิปที่ยาวที่สุดนะ ผมตั้งเป้าไว้ว่าจะทำคลิป20กว่านาที นะครับ ด้วยการให้เห็นผมพาเวลแบบกากๆเฮ้ยหาเรื่องผิดตัวชิบหายกู หาเรื่องผิดตัวกูตาย ทำไมมึงไม่ตีกูตั้งแต่ดีแรกวะ โอ้ย เครียดยิ่งนัก ตีกี่รอบแล้ววะคลิปนี้ นะฮะถึงจะเริ่มขี้เกียจเล่นแล้วก็ จะทำให้ถึง20กว่าหรือไม่ก็20นะฮะเอา20ด้วยแล้วกัน ต้องดูก่อนนะทำเพลินจนแบบ20กว่า30เลยโอเค อะไรก็ว่าไป นะครับ แต่คลิปนี้ก็กะจะทำ20กว่า ให้คลิปที่ยาวที่สุดนะฮะโอ้ต้องดูเวลาตลอดเลย มันจะเอ้ย What the fuck เฮ้ย หายไปไหนหมดเลยวะ เอ้ย เฮ้ย เอามาแล้วมาแล้วมาแล้ว โอ้โหตกใจเลย หายไปไหนหมดวะ โอ้โหพอไม่อยู่มันก็อยู่แบบ ไม่คนได้อยู่ ถ้าแบบมันเดินแล้วติดกันนะ โอ้อึดอัดตาย ผมว่างั้นเลยอึดอัดตายชัวร์ นะฮะ คนชื่อมาลายจุดนี่ ผมไม่ผมหรือเปล่า นะฮะ ผมก็ไม่ได้ดูชื่อเพื่อนด้วยสิ โอ้ธนูม่วง อยากได้ดาบม่วง เดี๋ยวพรุ่งนี้บอกเพื่อนเอาบัสตาร์กฮะ บัสตาร์กเนาะเรียกบัสตาร์กเนาะโอเค ซอมบี้เจ <laughs> ซอมบี้เจ นะก็จะไปต่อเลย โอเค ของผมก็เป็นคลิปกากๆนะฮะ อ๋อใช่ ถ้าเสียงมากก่อนคลิปก็ ต้องขอโทษด้วยแล้วกันนะฮะ ก็ไม่รู้จะแก้อย่างไรดี ใครรู้ก็บอกด้วยผมใช้ SCR Pro Off เอ้ย SCR Pro 0.21.2 Alpha นะฮะ ถ้าใครรู้ก็บอกด้วยนะฮะ ถ้าใครไม่รู้ก็อย่าเสือกนะฮะ ขอโทษขอโทษ ถ้าใครไม่รู้ก็ไม่เป็นไรนะฮะ โอเค
ตาเจ้า จัดการไหม
จึ๊บ
แล้วเจ้าจะไหว
ไปเลย จุด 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 ฟริง นะฮะ
นางกลับหุบเขา
โห21แล้ว อีกตี วันนี้ก็จะตีพอกเอ้ย ตัวอะไรตี ทำไมตีไม่ตาย ตีไม่ตาย โอ้โห แบบยังหล่อเลยแม่ง ฟรีแม่งไปข้างหลัง ตั้งที่ผมตั้งเป้าไว้ฮะ เวล14ฮะ แล้วเราจะไปตีพอกัน เอ้ย ต้องเวล14ดิ นะฮะ ก็ได้อะไรมามั่งได้ของดีมั่งไหมเนี่ย ฮะ ถามหน่อย อะไรดีๆมามั่งไหม
แต่ยังมีทหารอีกหลายตน
มันจะไม่ได้อะไรดีๆมาเลยนะฮะ
ตัวที่ไม่เกรงกลัวอำนาจของข้า
อยากได้พวกดาบอะไรเงี้ย ไม่มีนะ ได้แต่ธนู โอ้โห ให้ตาย
ใครยำเกรงอีก
วอลมาเยอะๆครับ ฟริง อุ๊ยหนู แค่บามนี่แทบจะยังไม่รอด ต้องตี4ทีไต <laughs> นะฮะก็จะ2 ทุ่มแล้ว โอ้ย แม่ง20 กว่าแล้ว นะครับโอเค อย่า โอ้ฉันมาแล้ว หอเอ้ยอย่าวืดโอ้กูตาย ตีโลโลตีโลโอ้วืดอือฮือโอ้มันตีคุย2ทีตาย นะฮะยังไงก็ สำหรับวันนี้ก็คงจบคลิปเลยนะฮะเดี๋ยวก่อน ลาแบบเท่ๆเมฟๆสัสๆ
ท่านหมดความชอบธรรมที่จะเป็นราชาแห่งเวหาต่อไปแล้วนิรันดร
นะฮะสำหรับวัน ขอกราบสวัสดีทุกท่าน ด้วยนะฮะ ตอนนี้ก็ต้องบอกลาไปเพียงเท่านี้นะสวัสดีครับบ๊ายบาย